รอมานาน พ็อพพร้อมดวลบุรีรัมย์รีโว่ลีกคัพพุธนี้ แนวรุกกิเลนผยอง ยอมรับคิดถึงฟุตบอลไทย ชื่นชอบบิ๊กแมตช์พร้อมดวลปราสาทสายฟ้าวันพุธนี้ วิลเลี่ยน พ็อพพ์ แนวรุกเมืองทองยูไนเต็ด เปิดใจก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ลีกคัพ 2022-2023 รอบ 16 ทีมสุดท้าย ที่จะเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยวิลเลี่ยน พ็อพพ์ได้เผยว่า ผมคิดถึงเมืองไทย และคิดถึงแฟนๆเมืองทอง แน่นอนผมคิดถึงฟุตบอลที่นี่ เพราะว่าผมชื่นชอบเกมใหญ่ และแน่นอนว่าการเผชิญหน้ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถือเป็นความรู้สึกที่พิเศษสำหรับนักฟุตบอล ดังนั้นผมจึงอยากทำผลงานให้ดีที่สุดในแมตช์วันพุธที่จะถึงนี้ ผมหวังว่าจะมีแฟนๆเมืองทองยูไนเต็ดเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเรา เพราะแฟนฟุตบอลสำคัญสำหรับเรามาก แล้วมาพบกันที่สนามธันเดอร์โดม วิลเลี่ยน พ็อพพ์กล่าว สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในศึกรีโว่ลีกคัพ 2022-2023 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันพุธที่
จะ
25 มกราคม 2023 เวลา 18:30 น.แมตต์สมิธรับผิดหวัง บีจีพ่ายท่าเรือที่เหลือ 10 คน หลังเกมศึกไทยลีก 2022-2023 ที่ทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ด ออกไปเยือนการท่าเรือ FC ก่อนจะพ่ายให้การท่าเรือที่เหลือ 10 คน ตั้งแต่ครึ่งแรกไป 2-1 เมื่อวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมาที่สนามแพทสเตเดียม โดยหลังจบเกม แมตต์สมิธ กุนซือของ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ได้เผยว่าเป็นผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังมากสำหรับ BG นี่ขนาดเราได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่น แต่ก็เสียประตูง่ายๆทั้ง2ลูก ผมเน้นย้ำเสมอว่าการมาเยือนที่นี่ไม่ใช่งานที่ง่าย ก็บวกกับข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ ทำให้มันยากและผิดหวังกับเกมนี้ ตอนที่เราตีเสมอได้ โมเมนตัมก็กำลังมา เราเห็นฝั่งท่าเรือมีอาการล้า แต่เราไม่สามารถฉวยโอกาสได้ และเราก็พลาดเล็กน้อย ทำให้โมเมนตัมของท่าเรือกลับมา แฟนบอลก็ส่งเสียงเชียร์ ทำให้เรากดดันตัวเอง ผมค่อนข้างมั่นใจกับตัวจริงที่เลือกมาในเกมนี้ ผมมั่นใจว่านักเตะชุดนี้น่าจะได้สักแต้มจากที่นี่ ผมมั่นใจว่าทีมของเราไม่ว่าใครจะลงสนาม แต่ผมมั่นใจเสมอ ผมมั่นใจกับทีมของเรา ไม่ว่าใครจะลงสนาม แต่ผมมั่นใจเสมอ ผมไม่โทษนักเตะต่างชาติ ว่าใครดีหรือไม่ดี มันเป็นทีม นักเตะต่างชาติเพิ่งเข้ามาเลก2 และมีเวลาซ้อมกับทีมพอสมควร แต่มันต่างจากการแข่งขัน นี่คือเกมแรกในไทยลีกของหลายคน เราพยายามไม่กดดันผู้เล่น และเชื่อว่าจะจูนกันติดเร็วๆนี้ แมตต์สมิธกล่าว สำหรับโปรแกรมถัดไปของ บีจี ปทุมยูไนเต็ด มีคิวออกไปเยือนนครปฐมยูไนเต็ด ทีมจากไทยลีก 2 ในศึกลีกคัพ รอบ 16 ทีมสุดท้าย